สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องสาววึ่งเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะคะ พี่พี่จ๋างวดประจำวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะอ่าในสูตรเม็ดเดียวแอดไม่ได้ลงให้เนาะของวันที่ ยี่สิบเก้า ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่พี เอฟ ซี ด้วยนะคะ ลงเฉพาะสูตรมัดรวมแบบด่วนด้วยนะคะ ตอนแรกว่าจะไม่ลงให้แล้วลงเฉพาะในกลุ่มเนาะแต่ว่าอ่าพอกลับมาจากธุระพอมีเวลาก็เลยรีบลงให้เนาะส่วนลาวพัฒนาไม่ได้ลงให้เนาะวันนี้มาตรงๆเลยนะคะสำหรับลาวพัฒนาแอดก็บอกว่าถ้าไม่เจอแอดหน้าช่องให้ตามในกลุ่มนะคะอ่าช่วงแอดกลับมาต่างจังหวัดเนาะก็จะมีธุระนะคะพี่ๆจ๋าอาจจะไม่มีเวลามานั่งทำแนวทางลงหน้าช่องให้เนาะสำหรับลาวพัฒนานะคะก็มาอ่ามาวิ่งรูดนะคะแล้วก็เป็นตัวที่แอดเน้นแต่ว่ามาในอ่าชุดของหกตัวแล้วก็ล่างของสี่ตัวนะคะสำหรับลาวพัฒนาอ่ายังไงก็ตามได้ในกลุ่มนะคะพี่ๆจ๋า ไอ ดี ไลน์ เนาะ ไอ ดี ไลน์ เดี๋ยวแอดเขียนให้แป๊บหนึ่งวันที่สามสิบเอ็ดแอดก็จะไม่ได้ลงแนวทางให้เด้อเดี๋ยวดูก่อนนะคะพี่ๆจ๋าอ่ามีเวลามีเวลาลงทันตัวไหนก็จะลงแค่ตัวนั้นนะคะเดี๋ยวนะเอาปากกาก็หมดแป๊บนึงถ้าใครสนใจแอดมานะคะแล้วก็ส่งสติกเกอร์หาแอดนะคะก็จะได้ดึงเข้ากลุ่มเนาะอ่ะอันนี้ ไอ ดี ไลน์ แอดนะคะพี่พี่จ๋า ไอ ดี ไลน์ แอดเนาะเพิ่มมาแล้วก็ทักมาแล้วกันนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาตามต่อกันที่อ่าสูตรเม็ดเดียวกันนะคะสำหรับเด่นในวันนี้เนาะเด่นในวันนี้นะคะแอดจะให้เด่นไปที่เด่นเด่นนะคะเด่นไปที่สาม สี่แล้วก็เจ็ดนะคะแอดจะวิ่งรูดที่สามนะคะพี่พี่จ๋าวิ่งรูดที่สามสำหรับท่านที่ไม่ชอบสามก็นำสี่กับเจ็ดไปพิจารณาดูนะคะเดี๋ยวเรามารูดที่สามค่อยดูตัวที่แอดเน้นนะคะอ่าอาจจะได้ยินเสียงจุ้งลงจิ้งหรีดนะคะพี่พี่จ๋าแอดอยู่บ้านสวนเนาะอยู่ในกลางป่ากลางดงนะคะอ่ะรูดที่สาม สามศูนย์นะคะสามหนึ่งสามสองสามสามสามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด แล้วก็สามเก้าเนาะวันนี้เสียดายมากๆเลยไม่ได้ลงให้สำหรับอ่ารูดที่ศูนย์นะคะวิ่งรูดที่ศูนย์มาศูนย์มาตั้งสามหน่อยเนาะแอดลงใน อ่าสูตรมัดรวมเนาะก็มาคู่เดียวนะคะสำหรับในห้าศูนย์เนาะ ให้เด่นห้ากับเด่นศูนย์ไปนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นกันนะคะว่าจะเน้นไปในตัวไหนนะคะถ้ามีตัวที่ชอบก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะย้ำนะคะแอดให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะมาสำหรับตัวที่แอด อ่าเน้นในรูทที่สามแอดเน้นไปที่สามหนึ่งนะคะ สามสอง สามห้า สามเจ็ดแล้วก็ อ่า เดี๋ยวนะ สามแปดนะคะพี่พี่จ๋า ส่วนรัฐบาลไทยแอดลงแล้วนะลงในกลุ่มให้แล้วนะคะวันนี้ออมสินก็ปังนะคะของออมสินออกวันที่ยี่สิบเก้าเนาะ มาวิ่งรูดด้วยนะคะ อ่ะสำหรับรูดที่สามก็จะประมาณนี้นะคะพี่ๆจ๋าจดไว้แคปไว้นะคะฝากไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีนึงแล้วกันนะคะแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจเลยขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงเฮงรวยๆกันยิ่งยิ่งขึ้นไปเลย นะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ